สวัสดีครับ วันนี้จะมาประชาสัมพันธ์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Sim My by NT นะครับสำหรับลูกค้าเก่านะครับที่ใช้คลื่นความถี่ 850 อยู่นะครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับ ทาง NT เองก็ได้มีคลื่นตัวใหม่มาเป็นคลื่น 700 MHz นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ยังไม่ได้ทราบข้อมูลนะครับ วันนี้เราจะมาประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับ ว่าเนื่องจากว่าคลื่นตัว 850 เนี่ยจะสิ้นสุดวันที่ 3 สิงหา 2568 นะครับ ซึ่งในปัจจุบันเพื่อความต่อเนื่องในการใช้งานนะครับ เพื่อไม่ให้สัญญาณมันตัดนะครับ ลูกค้าก็ต้องเข้ามาปรับเปลี่ยนตัวอัปเกรด Sim นะครับ เป็นตัว 700 5G เข้าไปนะครับ ซึ่งในเงื่อนไขตรงนี้นะครับ ถ้าลูกค้าเข้ามาเปลี่ยน Sim นะครับ ก็จะได้รับสิทธิ์ ฟรีเน็ตนะครับ แล้วก็เพิ่มคะแนนนะครับฟรีเน็ตก็คือตอนแรกนะครับ ก็ได้เน็ต 60 กิก 60 กิกเนี่ยจะถูกแบ่งเป็นเดือนละ 20 กิกนะครับ ก็คือลูกค้าเนี่ยมาติดต่อได้เลยตั้งแต่วันที่ 18 มีนาเป็นต้นไปนะครับ ถึงวันที่ 30 มิถุนายนนะครับ ก็จะได้สิทธิ์ตรงนี้นะครับ ซึ่งได้เน็ตฟรีนะ แล้วก็เน็ตตรงนี้ก็คือกรณีลูกค้าใช้งานเน็ตอยู่แล้ว ส่วนตรงนี้ก็คือจะเสริมเข้าไปเลยนะจะเสริมเข้าไปให้เดือนละ 20 กิก จนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนะครับ ส่วนสิทธิ์ที่2เนี่ยก็คือจะได้เป็นคะแนนนะครับ พวก NTP Wallet นะครับสำหรับเอาไว้ซื้อของส่วนลดนะครับผม ในส่วนตรงนี้เดี๋ยวก็จะมีตัว Q code ให้ทางคุณลูกค้าไปสแกนนะครับ แต่เบื้องต้นนะครับ เรามาแนะนำว่าลูกค้าจะรู้ตัวเองยังไงว่าเราใช้ Sim 700 แล้วหรือยังนะครับ ก็คืออันดับแรกนะครับ ให้กดดอกจันนะครับ 224 สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับมันจะมี SMS ส่งแจ้งเข้ามานะครับ ว่าลูกค้าใช้เป็น Sim คลื่นความถี่อะไรนะครับ ถ้าหากว่าเป็น 850 นะครับ ก็เข้ามาที่ช็อปศูนย์บริการของ NT ทั่วประเทศนะครับ ที่เขาตอนนี้กำลังเปลี่ยน Sim ให้กับลูกค้านะครับผม และอีกในส่วนหนึ่งนะครับ กรณีลูกค้าเก่านะครับ ที่เคยมาเปลี่ยน Sim ไปก่อนหน้านั้นนะครับ ก็สามารถเข้ามาตรวจสอบสิทธิ์ตัวเองได้นะครับบัตรประชาชน1ใบนะครับ สามารถที่จะรับสิทธิ์ได้1สิทธิ์นะครับ ภายใต้เบอร์ที่เราครอบครองนะครับ สามารถติดต่อกันทางเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ แล้วก็ให้เขาตรวจสอบนะครับ ถ้าหากสำหรับลูกค้าที่เปลี่ยน Sim การ์ดไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ หรือมีการโอนย้ายจาก 850 มาเป็น 700 แล้ว ก็สามารถที่จะมาขอรับสิทธิ์ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตได้นะครับผม แล้วถ้าคลิปนี้มีสาระก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆนะครับ ที่ใช้ Sim My by NT อยู่นะครับ แล้วก็มีคำถามเลยก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวทั้งผมว่างก็จะมาตอบให้นะครับ ขอบคุณครับ